สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ สุขสดใสนะคะ ใส่บาตรด้วยกันที่หน้าบ้านนะคะ FC <laughs> เตรียมของใส่บาตร แม่ๆมารอแล้วนะคะ แม่ทองสุขแล้วก็แม่อุทัยนะคะ นี่ก็มา ปูผ้าไว้ตั้งแต่เช้าเลย พระรอใส่บาตรกับบรรยากาศเช้านี้นะคะ เช้าวันศุกร์นะคะ วันนี้ก็จะเริ่มไปทำงานแล้ว เริ่มไปดูรถดินดีกว่านะคะ เพราะว่าหยุดค่ะ หยุด1วันค่ะ ถ้ารวมแล้วก็ ถ้ารวมกับเมื่อวานอ๋อค่ะ วันครึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าหยุด ไปดูสวนนะคะ นี่ไปดูสวนนะ2วันแล้วนะคะ วันแรกก็เอาแมคโครไปตีป่าแล้วก็ขุดคลองที่นานะคะ ค่ะ เป็นโครงการของสระหมอดินนะคะ เป็นโครงการของกรมพัฒนาที่ดินนะคะ ซึ่ง ค่ะทำให้นะคะเราสมทบ 2,500 นะคะ ก็รอติดตามชมนะคะ แล้วก็นี่ก็ หยุดเมื่อวานนี้นะคะ หยุดดูสวนยางแล้วก็ล้างแผงด้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เดินเมื่อวานนี้นะคะ ค่ะ โอเคเลยนะคะ ต้นยางก็ อาจจะร้อยละ1แค่นั้นนะคะ ที่มันไม่ขึ้นแล้วค่ะ นี่ก็จะพยายาม ไปหานะคะ เบี้ยยางมาซ่อมเนาะ แต่ว่าต้อง รอดูเบี้ยยางที่มันโตนะคะ มันจะได้ซ่อมแล้วมันจะได้ทันเพื่อนนะคะเนาะค่ะ วันนี้เราก็จะลุยงานต่อนะคะ ในงาน วันนี้ก็มีงานกองทุนนะคะ งานกองทุนหมู่บ้านนะคะ ประชุมที่บ้านว่านหมู่ 11 นะคะ บ้านประธานตำบลบ่อแก้วเรานะคะ แล้วก็จะเลยไปดูงานนะคะ ถ้าได้งานนะคะ วันนี้ลูกค้านัดไปดูงานนี้ก็จะไปวิ่งดินต่อเลยนะคะ ค่ะ ประมาณนี้รอใส่บาตรด้วยกันนะคะ ค่ะ มาแล้วนะคะ พระวันโนมมารอใส่บาตรด้วยกันนะคะ สาธุสาธุบุญด้วยกันวันนี้นะคะ ก็แม่อุทัยแล้วก็
ไว้พี่น้องไว้มาซื้อมาหาเอาไปไว้เฮ็ดลูกเต้าเฮาเด้อครับเด้อ
แม่ทองสุขแล้วก็น้องท็อปนะคะใส่บาตรร่วมกันนะคะ FC
เนื้อหมูมาและเด้อมาและเด้อ ช่วงโปรโมชั่นลดราคาพิเศษครับ ไว้พี่น้องครับ รถหน่วยบริการ ขายเนื้อหมูสดๆจากลำพูนฟาร์ม มีโอกาสมาขายเนื้อหมู ซี่โครงหมู
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ก็มาวัดป่านะคะทีนี้ มาแล้วนะคะ พระวัดป่าใส่บาตรด้วยกัน
ยะถาวาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา
วัฑฒันติ
อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ค่ะ สาธุบุญร่วมกันนะคะ FC เช้าวันศุกร์นะคะ ขอให้สุขใสสุขภาพแข็งแรงนะคะ สาธุบุญร่วมกันค่ะ